อันนี้เราอยู่ระหว่างการถอดแม็กที่ เสริมหน้าผากนะครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ เราก็เลยนัดคนไข้มาตัดไหม นะครับ แผล เย็บหน้าผากนะครับ แล้วก็ถอดแม็กด้วยนะครับ ทางคลินิกเลือกให้บริการเย็บแผล ด้วยเทคนิคการ ยิงแม็กนะครับ เพราะว่าจะช่วยลด โอกาสการเกิดแผลเป็นนะครับ บริเวณ ที่เราเปิดแผลใส่ซิลิโคนไปนะครับ อันนี้ก็คือ น้องพิมพ์นะครับ น้องพิมพ์เคยรับบริการฉีดไขมันที่หน้าผากมาเนาะ
ใช่
อันนั้นฉีดมานานหรือยังครับ
ประมาณหนึ่งปี
หนึ่งปีเนาะ แล้วก็ไขมันติดดีไหม
เอ่ออันเนี้ยรอบล่าสุดคือรอบที่สามก็พอติดอยู่ค่ะ
พอติดอยู่
ใช่
แต่ก็เลือกที่จะมาเสริมด้วยเพจซิลิโคนนะครับ
ใช่
ทำไมถึงเลือกเสริมด้วยเพจซิลิโคนเอ่ย
มันจะได้อยู่ทนหนูจะกล้าได้ได้โดนความร้อนได้
อ๋อคือจริงๆพอ
หนูไม่กล้าใช้ไดร์
พอตอนเราไปฉีดมาก็ต้องกังวลเรื่องของความร้อนใช่ไหมกลัวว่าสิ่งที่เราฉีดมามันจะสลายนะ
ใช่กลัวมันละลาย ใช่
ก็เลยเลือกมารับบริการเสริมด้วยเพจซิลิโคนดีกว่าถาวรเลยนะครับ ก่อนหน้านี้คือ น้องพิมพ์มีเอ่อโครงหน้าผากมีโหนกคิ้วไหมครับ
มีค่ะ
มีเนาะ แต่ตอนนี้จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่ามันไม่มี หลงเหลือเลยนะครับ โหนกคิ้วบริเวณหน้าผาก เพราะว่าเนื่องด้วยซิลิโคนที่เราเสริมไปเนี่ยคุณหมอ เอ่อก็จะกอโหนกคิ้วให้ด้วยนะครับ ก็จะช่วยระดับหนึ่งทำให้มันมีความละมุน นะครับ ก็จะหน้าหวานขึ้นเนาะ อ่าหลังจากที่ทำไปแล้ว สัมภาษณ์นิดนึงว่าดูแลตัวเองยากไหมครับกับทางคลินิก
ไม่ยากค่ะ
อืม
ใช่นอนชิวๆทำตัวชิว
นอนชิวๆเลยเนาะ
ใช่ทำงานตั้งแต่วันวันประมาณวันที่สามที่สี่แล้ว
อ่าแล้วมีอาการเขียวช้ำไหมครับหลังจากที่เสริมหน้าผากไป
มีเขียวนิดนึงค่ะแต่ว่าไม่ไม่มีบวมไม่มีอะไรเลย
อ่าคือจริงๆก่อนรับบริการเสริมหน้าผากทางคลินิกเราก็จะฉีดยาฆ่าเชื้อนะครับ แล้วพอ ทำไปเนี่ยเราก็ฉีดยาลดบวมให้ด้วยเนาะ
ใช่
ทางคลินิกก็จะไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งจะอยู่ในราคาที่เสริมหน้าผากเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยราคาเสริมหน้าผากเสริมใหม่นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ งานแก้นะครับก็จะมีงานแก้เพิ่มค่าใช้จ่ายอีก สามพัน บาทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานขูดสารเหลว งานเคยเสริมเพจมาแล้วมีขอบ เบี้ยวเอียงลอยนะครับ แล้วก็ได้ไซส์ไม่ถูกใจนะครับ แล้วก็ในส่วนของ เอ่อเคยเติมฟิลเลอร์มาแล้วสลายไม่เท่ากันนี้ก็สามารถมาปรึกษากับทางคลินิกได้นะครับอ่าอันนี้ก็คือ เราอยู่ระหว่างการถอดแม็กนะครับ บริเวณ แผลเนี่ยเราจะซ่อนอยู่ ตามแนวแสกผมนะครับ แต่จะไม่ได้อยู่ในแนวที่แสกผมปกติ ดังนั้นเวลาเราหวีผมหรือทำผมปกติแล้วก็จะไม่เห็นแผลแน่นอนหลังจากทำไปถึงแม้ว่าจะมี รอยเย็บหรือรอยแม็กนะครับ เราก็จะ เอ่อซ่อนให้คนไข้ใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยนะครับ อ่าหลังจากที่ทำไปมีอาการเอ่อเอฟเฟกต์ของการเสริมหน้าผากไปไหมครับมีการเวียนหัวมีการ เอ่อคลื่นไส้ไหมในช่วงสองวันแรก
มีมีคืนแรกวันเดียวค่ะ
คืนแรกวันเดียวเนาะมีอาการมึนหัวนิดหน่อยนะครับแต่ก็พอหลังจากนั้นก็ชิวๆเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่
มีอาการเขียวช้ำบริเวณตาหรือมีเลือดลงตาบ้างไหมครับ
มีเขียวช้ำใต้ตานิดเดียวแค่นั้น
เออแล้วเราแก้ปัญหาด้วยวิธีอะไรครับ
เอ่อไอ
ประคบร้อน
ใช่ค่ะ
จะช่วยกระจายตัวเลือดเนาะ
ค่ะ
อ่าฮะแล้วไม่ทราบว่าเอ่อตอนนี้คือไซส์ซิลิโคนที่เราเสริมไปนี่สวยหวานถูกใจไหม
ถูกใจค่ะชอบมาก
ถูกใจ อ่า
มีแต่คนบอกว่าหน้าผากโหนก
ครับ อ่าคือเราถ่ายรูปเราก็มั่นใจขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าอันนี้คือสำหรับเคสที่ต้องการเสริมหน้าผากแบบถาวรนะครับโดยเพจซิลิโคนนะครับทางคลินิกเรา เอ่อดูแลตั้งแต่วันแรกหลังจากที่รับบริการไปนะครับก็ดูแลอย่างใกล้ชิดเลยนะครับก็จะให้คนไข้รัดผ้านะครับไว้เจ็ดวันต่อเนื่องนะครับไม่อยากให้แกะเลยนะครับเพราะว่าป้องกันการเกิดซิลิโคนลอยและขอบนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่า ในช่วงเจ็ดวันแรกเราก็อยากให้ส่งรูปมาให้ทางคลินิกดูทุกวันเนาะจะดูแลใกล้ชิด แล้วหลังจากที่เราทำไปแล้วเนี่ย สองวันแรกนี่เราประคบโดยวิธีอะไรครับ
ประคบเย็น
ประคบเย็นเนาะแล้วประคบบ่อยไหมบอกเพื่อนๆกำลังแบบ
ประคบตลอดเลยช่วงแรกใช่
ตลอดเลยมันก็ช่วยลดอาการบวมได้ค่อนข้างดีเนาะ
ใช่ค่ะไม่มีบวมเลย
ไม่มีบวมด้วยอืม ก็ หลังจากที่เราประคบเย็นไปสองวันแล้วหลังจากนั้นเราก็แนะนำให้ประคบร้อนเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็จะช่วยลดอาการบวมนะครับแล้วก็ยังให้แนะนำว่าควรรัดผ้าต่อต่อเนื่องทั้งเจ็ดวันนะครับแล้วก็
ใช่
จริงๆถ้า เป็นยี่สิบเอ็ดวันวันนัดมาถอดแม็กได้เลยก็ยิ่งดีครับเพราะว่ามันจะทำให้ซิลิโคนแนบกับตัวศีรษะเราเนาะ
ส่วนใหญ่หนูจะจะพันไว้ตอนนอนด้วย
อ่าก็คือต้องกลางวันเราใช้ชีวิตตามปกติใช่ไหมต้องออกไปเจอลูกค้าหรือว่าทำงานก็จะแนะนำว่าถ้ามีเวลานะครับอยู่เวลาส่วนตัวอยู่กับบ้านกับบ้านเนี่ยก็รัดผ้าไว้ดีกว่านะครับมันจะได้ปัญหาจะน้อยนะครับคือดูแลช่วงแรกในการลดเอ่องดเว้นอาหารหมักดองของทะเลขอให้
ใช่ ใช่ ใช่
ดูแลต่อเนื่องให้ครบเดือนเนาะ
ค่ะ
จะได้งดปัญหานะครับอันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะหลังจากที่ตัดไหมเสร็จเดี๋ยวจะทำความสะอาดแผลให้อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูแผลหลังจากที่มีการเย็บแม็กกันดีกว่าว่า เอ่อมีรอยแผลเป็นไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะก่อนที่จะทาเบตาดีนนะครับเดี๋ยวก็ให้เจ้าหน้าที่เราดูแลแผลให้เรียบร้อยก่อนนะครับ คุณหมอก็จะเปิดแผลประมาณเอ่อ หนึ่งถึงสอง นิ้วนะครับเพื่อให้ใส่ซิลิโคนได้ ได้ง่ายนะครับแต่ว่าสำหรับเคสที่กังวลเรื่องของแผลเป็นนะครับบอกได้เลยว่าที่นี่คุณหมอค่อนข้างจะเย็บแผลสวยนะครับคนไข้ก็ เลือกที่จะเดินทางมากันไกลๆทั้งนั้นเลยนะครับตอนนี้ไกลสุดก็ ฝรั่งเศส <laughs> จองมาจากฝรั่งเศสเลยนะครับแล้วก็เพิ่งมาทำไปได้ สองสาม วันที่แล้วนะครับสามารถดู คลิปย้อนหลังได้จากทางหน้าเพจเลยนะครับ แล้วก็จะมีทางช่องทาง YouTube ของทางคลินิกด้วยนะครับหรือทาง Instagram ก็ได้ Banana Clinic นะครับก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับเราจะมีคลิปลูกค้าที่หลังทำเสร็จทันทีนะครับว่าหลังจากทำหน้าผากไปแล้วนะครับ อารมณ์อาการเป็นยังไงบ้างนะครับมีอาการเจ็บปวดไหมหรือว่า หลังจากมาตัดไหมแบบนี้ครับเราก็จะถ่ายคลิปให้ดูเลยนะครับว่าคนไข้ทำแล้วหน้าผากเป็นยังไงบ้างนะครับสวยถูกใจไหมตอบโจทย์ความต้องการไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตอนนี้ทางคลินิก เอ่อก็คุณหมอจะเลือกใช้เย็บแม็กเอ่อหรือเย็บไหมเนี่ยก็ประเมินหน้างานอีกทีหนึ่งครับถ้าเอ่อเย็บยากเย็บยากนี่คุณหมอก็จะอาจจะใช้เป็นเย็บแม็กครับแต่ถ้าเย็บไหมก็ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าทางคลินิกคุณหมอเย็บแผลสวยจริงๆนะครับที่ผ่านมา ผมขึ้นสวยปกติเลยนะครับไม่ไม่แผลไม่ไม่ใหญ่ด้วยนะครับแผลเล็ก แผลเป็นเล็กมากจนถึงมากที่สุดนะครับ อ่า ตรงนี้สำหรับคนที่กังวลเรื่องรอยแผลเป็นไม่ต้องบอกได้เลยนะครับ แผลสวยมากนะครับถ้าดูแลแผลดีๆและทำตามคำแนะนำของทางคลินิกนะครับคลินิกจะมีกลุ่มสำหรับ เคสที่ทำหน้าผากไปนะครับแล้วก็เราก็จะมีพวกรุ่นพี่ที่เขาทำไปส่งมารีวิวมาให้ดูเนาะรัดผ้ายังไงประคบ ร้อนยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับอืม อันนี้ก็อยู่ระหว่าง ถอดแม็กไปแล้วนะครับก็จะมีไหมประมาณ สองถึงสาม เส้นนะครับทางเจ้าหน้าที่เราก็จะทำการตัดไหม นะครับให้ หลายๆเคสนะครับก็สามารถส่งรูปมาปรึกษาก่อนได้นะครับเราจะมีเคสที่ทำไปแล้วร้อยกว่าเคสนะครับส่งให้ดูคนที่มีลักษณะคล้ายๆกันนะครับก็จะได้ประเมินถูกเนาะว่าอยากได้ไซส์ประมาณนี้หน้าผากเราประมาณนี้สามารถ เพิ่มไซส์ขนาดไหนถึงจะสวยเข้ากับหน้าเรานะครับ แต่จริงๆของทางคลินิกเราก็ ราคาเสริมใหม่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะครับเป็นราคาโปรรีวิวนะครับแล้วถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากจะได้เป็นซิลิโคนนำเข้าจากเกาหลีโดยตรงของเราก็จะมีเพิ่มค่าใช้จ่ายนะครับ อีกนิดหน่อยนะครับก็สามารถทักมาสอบถามได้ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากได้เป็นซิลิโคนแบบหล่อนะครับทางคลินิกเราก็มีให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ต้องการ ความเป๊ะนะครับทางคลินิกเราก็มีด้วยนะครับตอนนี้ราคาเปิดตัวอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน นะครับแต่ยังไงก็ ลอง มาสอบถามได้ครับเพราะว่าซิลิโคนสำเร็จรูปของเราก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับคุณหมอ ทำให้นี่ที่ผ่านมานี่ไม่มีปัญหาเรื่องขอบเลยนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่จะได้ไซส์หน้าผากตามความ ชอบเลยนะครับ อยากได้ไซส์ไหนก่อนให้บริการเราจะให้ปรึกษาคุณหมอจนพอใจเลย แล้วค่อยเริ่ม รับบริการเสริมหน้าผากนะครับ ตอนนี้ทางคลินิกก็ยัง จัดราคาโปรอยู่นะครับ ราคาเสริมใหม่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ แล้วก็งานแก้ตอนนี้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มอีก สามพัน บาทนะครับ สำหรับเคสที่เคย ฉีดฟิลเลอร์ ฉีดสารเหลวนะครับ แล้วก็เสริมซิลิโคน เป็นเพจมาแล้วรู้สึกว่าไซส์ไม่ถูกใจหรือมีปัญหาเรื่องของการเบี้ยวเอียงนะครับ หรือมีขอบนะครับ ก็สามารถ ส่งรูปมาปรึกษาได้เลยนะครับ เราจะมีเจ้าที่คอยให้คำแนะนำและส่งรูปรีวิว เอ่อ ส่งรูป นะครับ เคสที่รับบริการไปแล้วให้ดูเนาะ เพราะบางคนโครงหน้าก็แตกต่างกัน อืม ของเราเจ้าหน้าที่เราก็ค่อยๆให้ทำไปนะครับ เพราะว่าเราจะไม่เร่งรีบนะครับ อยากให้งานออกมาดีด้วยนะครับ ทั้งคุณหมอเองก็จะใส่ใจทุกเคสเลยนะครับ แล้วก็ทางคลินิกใช้ยาดีทุกตัวครับ แล้วก็ เอ่อ ดูแลคนไข้ใกล้ชิดมากเลยนะครับ เอ่อ ที่ผ่านมา ยี่สิบเอ็ด วันนี้คนรอบข้างเป็นไงบ้างครับ น้องพิมพ์
ข้างนอกข้างบอกว่าหน้าผากสวยค่ะ
หน้าผากสวยเนาะ อือหือ คือที่เขารู้ รู้สึกว่าสวยนี่เพราะว่าเขาเทียบกับก่อนให้บริการใช่ไหมว่าหน้าผากเรา
ใช่ใช่ค่ะว่าโหนกมากนูนมากบางทีลงรูปในเฟซก็คนก็ทักมาถาม
อืม คือมันหน้าตาสวยขึ้น
ใช่เปลี่ยนไป
จนรู้สึกได้เลยใช่ไหม อืม ครับ ก็อันนี้ก็อยู่ระหว่าง เอ่อ ถอดแม็กนะครับ ถอดแม็ก น้องตุ๊กตาบอกว่าสวยมากๆ อ่า นี่งานฝีมือ ต้องสวยจบบนเตียงนะครับ วันนี้คุณหมอกล้วยก็ดูแลทุกเคสเลยนะครับ สำหรับเคสที่กำลังมองหา ที่สถานที่ให้บริการเสริมหน้าผากนะครับ ของเราก็ยืนหนึ่งนะครับ เรื่องของ ความประณีตความสวยงามนะครับ คุณหมอก็จะค่อนข้าง ให้เวลากับทุกเคสเต็มที่เลยนะครับ เราต้องเอาให้สวยจบบนเตียงนะ อันนี้คือคุณหมอเอ่อกรอโหนกคิ้วให้ฟรีด้วยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ เอ่อเดี๋ยวถามนิดนึงครับ ตอนตอนรับบริการเสริมหน้าผากนี่คุณหมอ เอ่อฉีดยาชาหรือว่าใช้ยาสลบครับ
ยาชาค่ะ
ยาชาแล้วใช้เวลาทำนานไหมครับ
ไม่นานครับแป๊บเดียว
แป๊บเดียวเนาะ แล้วยาชานี่เจ็บไหม
ไม่เจ็บนะหนูว่า
ชิวๆใช่ไหม
ใช่ใช่ตอนแรกคิดว่ามันจะเจ็บแต่มันไม่เจ็บเลย
แล้วก่อนจะมารับบริการนี้กลัวไหมครับ กลัวเรื่องของการผ่าตัดว่าอยากจะใช้เป็นยานอนหลับ หรือว่าอยากใช้ยาเบอร์อะไรอย่างนี้อยากได้แบบนั้นไหมหรืออยากได้ยังไง
ไม่ไม่เท่าไหร่ครับไม่ค่อยกลัวแต่มาตื่นเต้นตอนมาถึง
<laughs> พอถึงสถานที่ปุ๊บเริ่มมีบรรยากาศอึมครึมใช่ไหม
แล้ว ใช่
แล้วเอ่อแต่จริงๆนี่พอฉีดยาชาแล้วเจ็บอย่างที่กลัวไหม
ยาชาไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บเลยคุณหมอมือเบาไหม
ใช่ เบานะหนูว่ามัน
มือเบาแล้วทำเร็วไหม
ใช่ เร็วมาก
เร็วมากเนาะของเราส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณ
ใช่
สี่สิบถึงหกสิบ นาทีต่อเคสนะครับ แล้วคุณหมอก็จะค่อยๆทำนะครับ จริงๆงานทุกงานนี่คุณหมอค่อนข้างเต็มที่เลยนะครับบนเตียง เพราะบางเคสนี่ก็ เอ่อถ้าใส่ไซส์แล้วไม่ถูกใจคุณหมอปรับไซส์ให้เลยหน้างานตรงนั้นเลยนะครับ อืม โอเค ก็เอ่ออยากให้น้องพิมพ์มีอะไรฝากบอกกับเพื่อนๆที่กำลังมองหาที่เสริมหน้าผากบ้างสำหรับคนที่มีความกังวลมีความกลัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใครที่สนใจก็อยากให้มาลองดูที่บานาน่าลองทักมาถามที่เพจได้ค่ะดีกว่าไปฉีดพวกสารเหลวพวกฟิลเลอร์พวกนี้ใช่มันจะไม่มีปัญหาตอนตอนอายุเยอะขึ้นค่ะ
อืม อืม ก็เลือกเป็นเพจซิลิโคนเลยดีกว่าเนาะ
ใช่
แล้วก็ไม่ต้องมากังวลเรื่องต้องมาเป็นงานก้งงานแก้ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค ไงขอบคุณน้องพิมพ์มากนะครับ ไงก็ใครสนใจก็สามารถทักมาสอบถามกับทางแอดมินเพจได้เลยนะครับ ก็งานศัลยกรรมไม่น่ากลัวอย่างที่คิดเนาะ โอเค ขอบคุณครับ